โอ๊ยอะไรอะแม่
มาอยู่บ้านคนอื่นอ่ะแกทำแบบนี้ได้ยังไงไปใส่เสื้อผ้าดีๆเลยนะเดี๋ยวคุณพ่อจะเข้ามาแล้วรีบไปเลย
โอ๊ยก็แค่ออกกำลังกายเองจะอะไรนักหนาเนี่ย
ยังไปเลยไปเร็วๆเลย ต้องขอโทษแทนดาวด้วยนะคะไอ้ลูกคนนี้นี่ มันจริงๆเลย
ไม่เป็นไร เขายังเด็กค่อยๆสอนไป เอ้าป๊อป
ใครอ่ะ
นี่หญิง เมียใหม่พ่อ หญิงนี่ป๊อปลูกชายผม นานๆเขาจะกลับบ้านทีไงสงสัยติดสาวกรุงเทพอะเราอะ เฮ้ยนี่ แกไม่ว่าพ่อใช่ไหม แกก็รู้ แม่แกตายไปตั้งนานแล้ว พ่อก็เหงาบ้างดิอยากมีใครดูแลมั่ง
โถพ่อ แค่พ่อทำอะไรแล้วมีความสุขเนี่ยผมก็ยินดีด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอยู่แล้วนี่ ดีเหมือนกันจะได้ไม่เหงาไง
ดีมากที่เข้าใจพ่อ อ่ะนี่มีคนหนึ่งนี่น้องดาวเป็นลูกของหญิงเขาอะ น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอะ งั้นเพราะว่า เราออกไปฉลองกันข้างนอกกัน
กระเป๋าอะ
ไม่ต้องไว้นี่แหละ
ให้หนูช่วยนะคะ
จ้ะ งั้นก็อันนี้ก็ได้
โอ๊ย
เฮ้ย ดาว เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อถือเอง ว่าไงเร็ว
จะว่าไปแล้วเนี่ย คนแก่ก็น่าลองเหมือนกันนะ ท่าทางจะเด็ด ไม่งั้นเนี่ยแม่เราคงไม่ติดใจหรอก
อ้าวดาว ทำไมแกแต่งตัวแบบนี้ล่ะ วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
คือ วันนี้หนูปวดหัวนิดหน่อยอะแม่ ก็เลยว่าจะนอนพักอยู่บ้านสักวันหนึ่ง
แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าล่ะ เออ วันนี้ พ่อเขาหยุดงานพอดี ที่รักคะ ฝากดูลูกหน่อยได้นะคะ
อ๋อ ได้สิคุณก็รีบกลับล่ะ
วันนี้คงจะกลับค่ำหน่อยนะคะพอดีฉันมีประชุม
แม่ครับผมขอติดรถไปด้วยนะครับพอดีผมมีธุระเหมือนกัน
ได้สิไปป๊อป
ครับ
หนูขอนั่งด้วยนะคะ
ได้สิ
พ่อนี่หล่อจังเลยนะคะ
หล่ออะไรกันแก่ปูนนี้แล้ว
แหมแก่อะไรกันคะก็แค่อายุเยอะกว่าหนูยังหล่อขนาดเนี้ย หนูไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนที่พ่อหนุ่มๆเนี่ย พ่อจะหล่อขนาดไหน
หนูดาวนี่ปากหวานนะเนี่ย นี่อย่าไปพูดกับหนุ่มๆที่ไหนล่ะเดี๋ยวหนุ่มๆหลงแย่เลยเนี่ย
หนูไม่พูดกับหนุ่มที่ไหนหรอกค่ะ แต่ที่หนูพูดกับพ่อเนี่ยก็เพราะว่า หนูอยากให้พ่อหลงหนูไงคะ
ดาวเพราะว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะมั้ง
พ่อ ถ้าพ่อต้องการเนี่ย พ่อก็ทำตามใจตัวเองเถอะค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมแม่หนูถึงติดใจขนาดนี้ ยิ่งแก่ยิ่งมันนะคะ
หนูดาวก็เหมือนกันนะ เห็นเป็นสาวน้อยแบบนี้เนี่ย ไม่คิดว่าจะเด็ดขนาดนี้
ดีดีดาว
เฮ้ย ดีเข้าดิ
ไหนแกบอกไม่สบายไง
ก็ไม่สบายจริงๆนะแม่ แต่มันก็เหงาอ่ะเล่นเกมนิดหน่อยเองแล้วเนี่ยพี่ป๊อปชวนนะ
อ้าว ทำไมโทษกันเฉยอ่ะโถ่เอ้ย แม่ครับงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อของเตรียมทำกับข้าวก่อนนะครับ
จ้ะ
เอ้าทิ้งกันเฉย
ดีดาว แม่ขอเตือนแกไว้เลยนะ มาอยู่บ้านคุณพ่อทำตัวให้มันดีๆหน่อย อย่าทำให้แม่ขายหน้าเข้าใจไหม
จ้าแม่รู้แล้ว บ่นอยู่ได้ไปกับพี่ป๊อปดีกว่า
ดูสิ ห้องก็รกเฮ้ยดาวแล้วดาวลูกคนนี้ อะไรอ่ะ เฮ้ย หรือว่า ดาวกับป๊อปโอ้ยลูกคนนี้เฮ้ย
พ่อทางสะดวกแล้วนะ
โดดเรียนอีกแล้วสิเราอะ กลับก่อนเวลาแบบนี้เนี่ย ต้องโดนทำโทษนะ หนูดาวเนี่ยขาดความอบอุ่นจากผู้ชายก็ไม่บอก งั้น พ่อจะให้ความอบอุ่นหนูอีกสักรอบ
พ่อ ดาว
พี่ป๊อป
นี่ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะป๊อป
แล้วมันเป็นแบบไหนครับ
ป๊อป ฟังพ่ออธิบายก่อนสิมันไม่ใช่แบบนั้น
แล้วมันเป็นแบบไหนครับ นอนเอากันเนี่ยนะ
พ่อไม่ได้ตั้งใจ
พ่อ ผมไม่ใช่เด็กอมมือแล้วนะครับ ชั่วทั้งคู่ ผมไม่นึกเลย ว่าพ่อจะทำอะไรที่สิ้นคิดแบบนี้ ผมยังคิดได้เลย ว่าไหนควร อันไหนไม่ควร ผมผิดหวังในตัวพ่อว่ะ
นี่นางดาวฉันบอกกันแล้วใช่ไหมจะทำอะไรอย่าทำให้ฉันเดือดร้อนเฮ้ยแกนี่มัน พี่แพ้คะ ป๊อป ฉันต้องขอโทษแทนลูกสาวฉันด้วยนะคะ ป๊อป ดาวมาทำอะไรลูกค่ะ
ไม่ทำอะไรหรอกครับ ตีเนี่ย มันแอบกินกับพ่อของผม
อะไรนะ
ก็ผัวสุดที่รักของแม่เนี่ย กับลูกสาวของแม่เนี่ย เขาแอบล่อกัน ผมผิดหวังในตัวพ่อว่ะ ต่อจากเนี้ย เราต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะ อุบาทเว้ย
ป๊อปลูก
แม่หนูขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แกไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นแล้วแกก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ด้วย ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเอาเป็นเรื่องได้ขนาดนี้
หญิงคือผม
มึงไม่ต้องมาพูดไอ้แป๊ะไอ้เลว ของแบบนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก แกมันก็ชั่วเหมือนกันนั่นแหละ
แม่จะไปไหนอ่ะ
ก็ออกไปจากนรกขุมนี่ยังไงล่ะ
หญิงหญิง กลับมาก่อนผมรักคุณนะหญิง โถ่เว้ย